6 พฤษภาคม พศ 2564 เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของเหล่าพลพรรคสิงห์บลูครับ เนื่องด้วยทีมรักสามารถผ่านรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ นับเป็นครั้งที่ 3 ที่เชลซีตีตั๋วเข้าชิงถ้วยบิ๊กเอียร์อย่างเต็มภาคภูมิ บทบาทสำคัญที่ผู้คนมักจะมองข้ามนั่นคือผู้รักษาประตูครับ เอดูอาร์ เมนดี้โชว์ฟอร์มเหนียวหนึบในเกมเลก 2 กับราชันชุดขาว หลายจังหวะสำคัญที่เมนดี้ช่วยเซฟประตูทำให้เชลซีรอดพ้นจากช่วงเวลาที่ยากลำบาก จนได้ผ่านเข้าไปชิงดำกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป กว่าจะมาถึงจุดนี้มันไม่ง่ายครับ เอดูอาร์ เมนดี้เกิดในครอบครัวผู้อพยพชาวกินีที่มีเชื้อสายเซเนกัล เมนดี้หลงรักกีฬาลูกหนังตั้งแต่อายุ 7 ขวบ จากนั้นเขาได้รับการฝึกฝนกับทีมระดับท้องถิ่นอย่างเลออาฟ ครั้งปี 2011 เมนดี้ในวัย 19 ปีได้เซ็นสัญญาร่วมทีมกับเชอร์บูก ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลลีกระดับ 4 ของประเทศฝรั่งเศส เส้นทางของเมนดี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ หากแต่เป็นความยากลำบากที่ต้องเผชิญ ตลอดเวลา 4 ปีที่เชอร์บูก เมนดี้ไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ เขามีโอกาสลงสนามเพียง 25 นัดเท่านั้น เส้นทางชีวิตเมนดี้มันช่างแตกต่างกับดาวรุ่งทั่วไปครับ เขาจำใจต้องออกจากทีมและกลายเป็นคนว่างงานในที่สุด ปกติแล้วอายุ 22 ปีถือเป็นช่วงกัดมันที่ควรค่าแก่การพัฒนาครับ แต่ไม่ใช่สำหรับเมนดี้ หลังจากกลายเป็นคนว่างงานเมนดี้ตัดสินใจกลับเลออาฟ เมืองที่เมนดี้เคยใช้ชีวิตวัยเด็กในฐานะนักเตะเยาวชนคนหนึ่ง สถานที่แรกที่เมนดี้กลับไปไม่ใช่พื้นหญ้าสีเขียว หากแต่คือศูนย์จัดหางานเพื่อคนว่างงานในเมือง จากนักฟุตบอลคนหนึ่งที่มีความฝันสู่ชนชั้นแรงงาน สำหรับคนอื่นมันคงเป็นความท้อแท้ไม่มากก็น้อยครับ แต่สำหรับเมนดี้มันแตกต่างออกไป เมนดี้ยังสู้และยังคงเดินตามความฝันของเขาต่อ ระหว่างการทำงานเมนดี้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรเลออาฟควบคู่ไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงจะไม่ได้รับค่าจ้าง แต่ก็เพื่อรักษาความฟิตและพัฒนาทักษะให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมนดี้ใช้ชีวิตแบบนี้มายาวนานกว่า 1 ปีเต็มครับ จนวันหนึ่งผู้จัดการทีมเลออาฟมาบอกข่าวดีกับเขาว่า ทีมสำรองของโอลิมปิกมาร์เซยกำลังต้องการหาผู้รักษาประตูคนใหม่ เพื่อทดแทนคนเก่าที่ย้ายออกไป ถือเป็นฟ้าหลังฝนที่สวยงามสำหรับเมนดี้ครับ แม้เป็นเพียงโอลิมปิกมาร์เซยทีม B แม้จะได้รับโอกาสในสนามไม่มากนัก แต่การฝึกซ้อมกับโค้ชชั้นนำและเพื่อนร่วมทีมมืออาชีพ มันบ่มเพาะให้เมนดี้ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายครับ เพียงขวบปีสิ่งแวดล้อมที่เผชิญช่วยให้เขากลายเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งขึ้นไม่มากก็น้อย ในวันที่โลกยังไม่รู้จักเมนดี้ เขาไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ จนได้รับข้อเสนออีกครั้งจากทีมแรงสโมสรลีกระดับ 2 ของประเทศ แน่นอนครับเมนดี้ไม่ปฏิเสธ มันถึงเวลาที่เขาจะพิสูจน์ตนเองว่าดีพอสำหรับการเป็นนักเตะอาชีพ เมนดี้ย้ายทีมมุ่งหน้าสู่แรงปี 2016 อีกเช่นเคยครับ เมนดี้เริ่มต้นด้วยการเป็นโกมือ 2 ของทีม แต่มันไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะมันคือรสชาติฟุตบอลที่เขาอยากจะลิ้มลองมาตลอด จนกระทั่งฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ผ่านไปได้ระยะหนึ่ง โยฮัน คาราโซนายทวารมือหนึ่งย้ายออกจากทีม และแล้วโอกาสของเมนดี้ก็มาถึงครับไวน์ชั้นดีที่บ่มเพาะมานานแน่นอนว่ารสชาติมันดีเยี่ยม เมนดี้ออกสตาร์ท 7 เกมแรกเก็บไป 3 คลีนชีทแถมโชว์เซฟกระจุยกระจาย นี่อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าดาวดวงใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว ในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 เมนดี้กลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเต็มภาคภูมิครับ ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นเมนดี้สามารถพาต้นสังกัดขึ้นสู่ลีกเอิงลีกสูงสุดของประเทศฝรั่งเศสได้สำเร็จ ทุกสิ่งอย่างมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ ด้วยฟอร์มระดับพรีเมียมทำให้ผู้รักษาประตูคนหนึ่งที่เคยถูกมองข้ามกลับกลายเป็นที่ต้องการ แรนทีมร่วมลีกหอบเงินกว่า 3.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 170 ล้านบาทมาสู่ขอไปร่วมทีม แต่การย้ายทีมครั้งนี้มันช่างแตกต่างกับครั้งก่อนละ เมนดี้กลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแรนในทันทีครับ ที่สำคัญเมนดี้ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมมาโดยตลอด แรนบินสูงถึงอันดับ 3 ของตารางคะแนนหลังผ่านไป 28 นัด และเสียเพียง 24 ประตูเท่านั้น ก่อนที่ลีกจะถูกตัดจบด้วยวิกฤตโควิด -19 สลับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานั้นเชลซีกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับผู้เล่นตำแหน่งโกลคีปเปอร์อย่างหนักครับ บอร์ดบริหารยื่นข้อเสนอซื้อตัวเอดูอาร์ เมนดี้ 22 ล้านปอนด์ ณ เวลานั้นผู้รักษาประตูวัย 28 ปีไม่ลังเลที่จะตอบตกลงครับ จากนักเตะตกงานคนหนึ่งสู่ผู้รักษาประตูนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จากคนที่ถูกมองข้ามกลับกลายเป็นที่ยอมรับ กว่าจะมาถึงจุดนี้มันไม่ง่ายครับ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะดีหรือร้าย สุดท้ายแล้วโชคชะตาก็พัดพาเมนดี้มาถึงจุดที่ไม่คาดฝัน และนี่คือเส้นทางของเอดูอาร์ เมนดี้ ให้ยิงอีกทีก็ยังได้ สวัสดีครับ